เราจะมีขวดโหลที่มีชื่อทุกคนใส่ลงไป
ครับ
แล้วคนที่หยิบขึ้นมาได้ใครสามารถสั่งให้คนนั้นอ่ะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเต้นหรือกระโดดร้องเตะร้องเพลงได้หมดเลย แล้วแต่ใจสั่งมาใจสั่งมาแล้วแต่เลย
ขออย่างเดียวเลย ขออย่าสายลับเบนซ์หยิบเจอไมเคิลเนี่ยขอเลย
โอ้ย พี่นัทอย่าแรงนะ ผมเชื่อใจเขาว่าเขาเป็นคนดีเขาแบบจิตใจแบบดี เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปอะไรนะ
ให้พาเวลโพสต์รูปฉันลง IG
ว้าว
แล้วก็ใส่เพลง This is me ด้วย
ว้าว
พี่ป๊อบเหรอ
โดนหักคะแนน
เต้นเพลงผมโชว์ตรงนี้
อ่า
ในว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ทำไมอยู่ข้างเธอในใครที่ทำให้ละเมอ ทำให้เธอยิ้มมาหน่อย
ในว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ทำไมอยู่ข้างเธอในใครที่ทำให้ละเมอ เธอเป็นเธอยิ้มมาหน่อย
พื้น20 ซิทอัพ20
ง่ายนะ 1 2 3 18 19 20
ผมกับพลเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ผมเหมือนมีแบบเขาละพายกระซิบแบบเสียงสวรรค์ลงมาผมต้องรับบัญชาตาม
แล้วคุณก็เชื่องเลย คุณก็เชื่องเลย
เชื่องอ้าวเชื่องเลยนี่ไม่ด่าเขาได้ด่า
ไม่ด่า ได้ สองไปเลย
มึงนั่งข้างกูเนี่ย
ซ้ายยี่ไอ้พายซ้าย15
ซ้าย15ขวา15
เสร็จปุ๊บกินพริกน้ำปลา1ช้อนกินพริกน้ำปลา1ช้อน
โอ้โหโหดมากอยากกินข้าวมากโหดมากโหดมาก
กูบอกตรงนี้เลยนะถ้ากูเสร็จปุ๊บจับได้สายลับกับเบนซ์นะ มึงหนัก
คือช้อนเดียวกลายเป็นสองช้อนได้อะ
คือหนักกว่าที่กูโดนแน่นอน
เอาก่อนเอาก่อน
ดีนะคนสั่ง
ไม่มีทางหรอก
อีกทีเดียวสิ
ย้อน
อยู่นี่อยู่นี่
คือถ้าเกิดว่าบุญกูยังมีนะ สายลับเบนซ์ต้องโผล่
เอามา
ต้องโผล่อะวะ
ไอเนี่ย
พอ
ที
อ้าว
มีคนเดียวแล้ว
มีคนเดียวแล้วเฮ้ยเขาไม่กล้าทำหรอกมั้ง
เขาไม่กล้าทำน้องแทนหรอมั้ง
เฮ้ยสงบเลย
โอ้ยขอ
ชีเสิร์ฟ
พี่ชาย
เบนหอมแก้มกาฟิลจบๆเลย
เล่นเกมไว
อุ้ย นิดหน่อย มีเล่นด้วย มีเล่น
ว้าว
อุ้ยจริงจังเลย
ธรรมดาตอบจับได้ไมเคิลอีกรอบปะ
อ้าว
ฟิลกาฟิลงั้นกาฟิลหอมแก้มกลับอะ
อ้าว
มันล็อกง่ายง่าย
ทำไมชีวิตมึงถึงมันจบได้ดูดีจังอ่ะ
ทำไมอ่ะ คนเดียวเลยนะ
ทำไมมัน happy ending จังวะ
อ๋อลีก็ทำสิ่งที่ไมเคิลทำครับ
เอาแล้ว
โอ้
ลองตั้งสิ
มา
ผมขอกระเทียม2ชิ้นได้ไหมฮะ ขอกระเทียม2ชิ้นชิ้นนึงฮะผมจะให้พี่สายเนี่ยเคี้ยวกระเทียม2เม็ด แล้วก็ไปจูบกับพี่พลไปจูบกับพี่พล
เฮ้ย
และ
รักนี้ไม่มีถั่ว
จูบเลยยาว
ได้กลิ่น
มาแล้ว
กลิ่นขึ้นเลย สวยงามทำไมมันรู้สึกด้วยวะ
ปิงครับ
ปิงกินแตงกวา
ไอ้แก่แน่ใจใช่ไหมว่าจะเปิดศึกอ่ะ แน่ใจนะ แน่ใจนะ
แล้วจูบไมเคิลจูบไมเคิล
แล้วกูไปเกี่ยวอะไรในเกมธรรมการเนี่ยพี่
แตงกวาไมเคิลดีกว่า
ชิ้นเดียว พี่สายชิ้นเดียวใช่ป่ะ
แล้วเราปิงเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะถือว่าวันนี้ไมเคิลสปิริตนะครับ
ฟินทุกดอกถ้าออกมาด้วยกัน